안녕 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ที่เกาหลีอากาศดีมากเลย โอปป้าจะพาเดินชมวิวสวยๆ บ้านเมืองเขาน่าอยู่มาก อากาศดีดี อุ๊ย ก็บ้านโอปป้านี่นะ อย่างงั้นพลาดไม่ได้เลย วันนี้โอปป้าได้เอาเมนูส้มตำมาจกกินเน้นๆดีกว่า ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนส้มตำก็คือ the best เมนูของโอปป้าแซ่บคักแซ่บแน่ มา มาเปิดผ้าอบกันเลยน่ากินไหมครับทุกคน คำแรกก็ทำให้โอปป้าน้ำลายไหลเลยแซ่บจิตจะสะใจมาก โอ้ยมันฟินฟิน ขนมจีนสีชมพูก็มีเด้อจ้า ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหม เวลากินส้มตำในต่างประเทศทำไมมันอร่อยอร่อย ทั้งทั้งที่เครื่องปรุงก็ไม่ครบเป็นเหมือนกันบอระกินไปกินมาแอบไปเห็นอาจุมานั่งเว้าพื้นคนอีกแล้วมา มากินส้มตำบ่ครับ ของเซฟ thailand เดอร์ไปที่ไหนก็บ่พ้นจอคนแก่เว้าพื้นเหนื่อยเดราสู้เขาโอ้ยพอแล้วกินส้มตำต่อดีกว่าผักชีที่เกาหลีแพงมากกำนี้ร้อยห้าสิบบาทเลยนะจะกินผักที่ไรโมดินเยอะแยะมากมายไม่เหมือนที่ไทยผักทุกๆพริกไอโฟนสามสิบ Pro Max นวัตกรรมจากดาวอังคารกินได้โทรได้ราคาไม่แพงเด้อจ้า กินไปเล่นไปเหมือนเด็กๆเลยนะโอปป้าแคบหมูแคบใจโอปป้าก็เอามากินด้วย กลับบ้านเกาหลีรอบนี้เหมือนคนไทยมาเที่ยวเกาหลีพกแต่อาหารไทยมากินเยอะแยะผักชีเราเอ้ยโอปป้าคิดถึงหลายหลาย จริงๆแล้วโอปป้าก็กินส้มตำไม่เก่งหรอก แต่ต้องหัดวรยุทธ์ให้มันเก่งกาจเหมือนคนไทย กลับไทยรอบนี้อยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจังเลยโอ้พูดถึงผักชีที่เกาหลีรสชาติไม่เหมือนไทยนะ ที่ไทยมันหอมหอมเหม็นเหม็นที่เกาหลีหอมหอมจืดจืดยังไงก็ไม่รู้ผักชีไทยอยู่หนึ่งในใจโอปป้าเท่านั้น กินข้าวเสร็จก่อนกลับบ้านแวะออกกำลังกายนิดหน่อย เดี๋ยวเขาเว้าเพิ่นว่าอ้วน วันนี้ที่เกาหลีก็มีหวยออกนะ ลองไปซื้อกันดูสิเพื่อโชคดี โอปป้าซื้อไปสามพันวอน ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทไทย ซื้อหวยเสร็จแล้วขอเล่นชิงโชคแป๊บนะ ที่ไทยไม่มีแบบนี้เนาะ อันนี้เล่นง่ายมาก ขุดขุดขุดให้ตัวเล็กเหมือนกัน แต่โอปป้าเล่นไม่ได้เลยเอือไม่ไรใครไม่ย่อยก็ไม่ได้ตังค์การเสี่ยงดวงก็เป็นความหวังเด็กๆน้อยๆ ใครโชคดีก็รวยไป ใครไม่โชคดีก็ทำงานต่อไป ครั้งหน้ายังมีไม่สู้เขาเด้ออร่อยเบอร์